อ้าวตอนนี้ที่ใส่ดินสอของพี่แพรวน้องพราวเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะพี่แพรวน้องพราวเอาดินสอใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวมาทำอะไรคะ
มาทำที่ใส่ดินสอ
จากอะไรคะ
จากไม้ไอติมค่ะ
อ๋อ วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะมาทำที่ใส่ดินสอจากไม้ไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ไม้ไอติม ดอกไม้
แล้วก็มีกาวค่ะ
มีหลายสี แล้วก็มี
มีกาวร้อนนะคะ ต้องใช้กาวร้อนใช่ไหมคะ
ไม่เห็นแต่ไม่ติดติมออกมานะคะ
ค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะ
ดึงออกมา น้องน้อง
ดึงออกมาเยอะๆเลยค่ะ
ส่วนนี้ของพี่วินนะไฟใหญ่ตรงค่ะอันนี้ของพี่วินนะ เดี๋ยวน้องให้
โอเค
โอเค
ของใครของมันดึงออกมาเลย
เดี๋ยวเราเริ่มทำฐานก่อนนะคะ ตอนนี้ป๊าทำฐานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำฐานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่แพรวน้องพาวต่อข้างบนก็จะง่ายขึ้นนะคะ
น้องวางค่ะวางแบบพี่วินเลยค่ะ วางอย่างนี้ค่ะ โอเคตาพี่มา
อ๋อพี่มา ต่อมาพี่ทำสีอะไรคะ
พี่มาค่ะพี่ พี่เอาสีเขียว วางเลยค่ะ
ตาน้องวางนะตาตาวางให้
พี่วางเลยเดี๋ยวกาวมันแห้งค่ะ มันไม่ไม่ร้อนค่ะวางเองได้ค่ะทุกคน เตรียมรอเลยค่ะพี่แพรว
อ๋อ
โอเคพี่แพรววางเลยค่ะก่อนกาวเย็น เยี่ยมโอ้พี่แพรวเรียงสวยมากเลย อ่าฐานเราเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราได้ฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นโครงแล้วนะคะ
โอเค มามามาอ่าน้องเริ่มมาสีแดงค่ะ อ่า
สีแดงรอเลยนะคะ
อ่าน้องวางสีแดงค่ะวางตามกาวนี่ วางอย่างนี้ โอเคกดไว้เอานิ้วกดไว้โอเคปล่อยปล่อยค่ะ อ่าเดี๋ยวให้น้องวางก่อนแล้วพี่ค่อยวางอีกทีนะ
อ้าวตาพี่วางเลยนะคะ
อ่าพี่
ป๊าป๊าเดี๋ยวน้องแปะเอ
อ่าให้น้องแปะก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ก็แปะอีกอีกรอบหนึ่งนะ
ง
น้องปล่อยมือค่ะปล่อยมือค่ะ
ร้อน
ไม่ไม่หนูปล่อยมือป้าบอกให้ปล่อยก็ปล่อย ป้าใส่กาวให้แล้ว
ถึงแล้วเหรอม่วงนะคะน้องของม่วงน้องของ
เร็วเออ ใช่กดเบาๆกดเบาๆพอค่ะพอ
ป๊าป๊าถ้าน้องเร็ว
โอเค
อ่า พี่แพรวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตาน้องพาวค่ะ
สีแดงก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยสีม่วงวางสีแดงให้ครบสี่ชั้นก่อน
อันนี้มัน
อ่าสีแดงเตรียมไว้ น้องเร็วค่ะเร็ว
แต่ทำไมมันสีอ่อนๆ
เร็วเดี๋ยวกาวแห้งเร็ว เร็ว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 
อ่า วางต่อเลยนะคะ
โอ้
กด
โอเคกดไว้นิดหน่อยพอ
กดต้องโอ๊ยเออ
โอเค
โอเค เกือบจะครึ่งแล้ว
สีต่อไปเอาสีอะไร
สีต่อไปเอาสีอะไรคะ
ม่วง
อ่าม่วงค่ะ
อ่า สีม่วงค่ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันทำที่ใส่ดินสอ DIY จากไม้ไอติมอยู่นะคะ
อ่ะน้อง น้องวางเดี๋ยวป๊ากดให้นะวางค่ะ วางให้ตรง อืมไม่ร้อนจริง
พี่โดนไปแล้วแต่แต่ไม่ได้เห็นของพี่นะพี่เอาโดนเอง
อ่ะ อ่ะพี่วางค่ะ เยี่ยม
เราช่วยกันทำชั้นต่อ
กาวก่อน
เออ
ไปอยู่นะคะชั้นต่อไปเราทำสีเหลืองนะ
มือเหรอครับ กดเบาๆกดเบา
เดี๋ยวไม้หักค่ะ กดเบาๆนะคะ
<laughs>
พี่แพรน้องพาวเดี๋ยวไม้หักนะคะ
นี่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
อ๋อ จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะ
ลองชวนคุณพ่อคุณแม่ทำนะคะ
ไม่ร้อง
สนุกดีค่ะ
ใช่ค่ะมีหลายชั้นเหมือนกันนะคะ
อืม อ่ามา
ต้องเตรียมมีสอง
อ่าเตรียมเลยวางเลย วางเลยค่ะ
เดี๋ยวกัน
วางเลยค่ะว้าย
สูงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดด้วยสีเขียวก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันหนึ่งก็สี่แล้ว
เสร็จสีเขียวนี้ก็เป็นอันเสร็จ
เรียบร้อย
ร้อย
แล้วเราก็ตกแต่ง
โอเคค่ะ
น่าจะแต่งแบบนี้
วันนี้เราทำที่ใส่ดินสอจากไม้ไอติมนะคะ
ดูสิว่าจะใส่ได้ไหม
เอาไว้ให้พี่แพรวน้องพาวไว้ใส่ดินสอนะคะ เวลาทำการบ้านนะคะ
เอาขอดูนี่โอ้ยังยังไม่พอเท่าไหร่
ยังยังไม่พอเท่าไหร่ พี่แพรวะ
ถ้าตรงไหนจะทำหลายชั้นมากต้องเอา
แล้วค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้เยี่ยมค่ะเดี๋ยวเราลองมาเทสกันดู
อ่า พี่แพรวน้องพาวไปหาดินสอมาใส่สิคะว่าใส่ได้ไหมคะ เอาใส่เลย โอเค ใส่ได้นะคะ
อ่าลองไปใส่ดูสิ
แม่ค่ะต้องมาตกแต่งกัน
อ่า เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดอกไม้อยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
อ่า ใครจะเอาสีอะไร เตรียมหยิบให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
น้องน้องที่ดอก
ขั้นตอนตกแต่งดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ดอก ที่ดอกไม้ของพี่แพรน้องพาว
อ๋อ อันนี้เป็นดอกไม้ของพี่แพรวน้องพาวนะคะ อ่ะ ป๊าป๊ายิงกาวเลยค่ะ
พี่จะเอามาลอย ลอยข้อมือแต่แต่พี่แพรน้องพาวเอามือ
น้องวางค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวป๊ากดให้วางเฉยๆ
แค่ไม่ค่อยเยอะ
โอเค
อ้าว
เยี่ยม
น้องวางดอกสีม่วงแล้วนะคะ
ขาวค่ะ
แล้วทางนี้น้องก็วางสีขาวนะคะ
มันเปรี้ยวๆเลย
อ้าว พี่แพรว
ตามพี่แพรวแล้ว
ตามพี่แพรวแล้ว พี่แพรวเป็นสีอะไรดี
วางนะคะเดี๋ยวป๊ากดให้
หนึ่งเก้า
โอ้โหพี่แพรวเก่ง
โหพี่แพรววางเก่งมากเลยค่ะอ่ะ
แพรวนิ่งมาก
อีกอันหนึ่งพี่แพรวสีอะไร
ไม่ทำไมมัน
วางค่ะวางนิ่งๆโอเค
โอ้
เยี่ยม
ตอนนี้เราวางดอกไม้ข้างหน้าสี่อันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่แพรวน้องพาวตกแต่งด้านข้างนะคะ
ทำไมมันจะ
วางเลยวางเลยเร็วเดี๋ยวหล่น
ขอ
อ่าวางลงไป
ค่ะ
อ่าวางเรียบร้อยนะคะอ้าวตอนนี้ที่ใส่ดินสอของพี่แพรวน้องพาวเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะพี่แพรวน้องพาวเอาดินสอใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ดูซิใช้ได้ไหมคะ
ขอน้อง
กำใส่ไปเลยค่ะ โอ้โห ใช้งานได้จริงนะคะทุกคน ใครอยากได้ที่ใส่ดินสอ DIY จากไม้ตีมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำนะคะ พี่แพรวน้องพาวทำที่ใส่ดินสอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แพรน้องพาวด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย